สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Cashzine App นะครับผมเพิ่งถอนไปนะครับจำนวนเงินก็คือ150 บาทนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับถอนวันที่ 23 นะครับ เข้ามา 25 นะก็คือมันตรงกับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะนับไปเป็นวันปกตินะครับถึงจะจ่ายนะอันนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์นะครับที่วันที่จ่ายนะครับ28พฤศจิกายนนะครับอ่ะโอเคก็เข้าไปดูในส่วนของแอปนะครับก็คือ Cashzine App นะครับตัวนี้เนี่ยเล่นได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับในส่วนของ iOS เนี่ยมีชื่อว่าBuzzMat นะครับ Android มีชื่อว่า Cashzine นะครับก็ตามนี้เลยในส่วนของการหาคะแนนนะครับอันนี้เนี่ยเพิ่ง 10 โมงนะคือมันจะรีเซ็ต5 ทุ่มทุกวันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งได้คะแนน 3,700 คะแนนนะครับ ก็คิดเป็นเงินก็คือ1 บาทกว่านะครับ 2,500 คะแนนเท่ากับ1 บาทนะครับก็ตามนี้เลยมาดูในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็คลิกเข้ามา อ้าวโฆษณา มาดูการแรกนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นตามนี้นะครับเวลาตรงกัน คือตอนที่ถอนเนี่ยมันจะขึ้นตอนเวลาที่ถอนนะแต่เวลามันจ่ายปุ๊บมันจะขึ้นเวลาที่จ่ายอีกทีหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ ก็ใช้ระยะเวลาการถอน5 วันนะครับ ถ้าวันหยุดยาวเนี่ยมันก็จะนับเป็นวันปกตินะถ้าวันเสาร์อาทิตย์มันไม่จ่ายนะครับหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์จะไม่จ่ายนะจะจ่ายวันปกติเท่านั้นนะครับก็ตามนี้ตัวนี้เนี่ยผมถอนมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะถอน150 บาทเนี่ย8 ครั้งนะครับแล้วก็ถอน100ก็คือ2 ครั้งนะครับ10 บาท1 ครั้งนะใครที่เล่นใหม่เนี่ยสามารถถอน10 บาทได้เลยนะครับ มันใช้คะแนนอยู่ที่ 25,000 นะครับก็ใช้ระยะเวลา 3-4 วันก็จะได้นะครับ ใส่โค้ดเนี่ยน่าจะได้ 8,000 คะแนนนะครับก็หาอีก 17,000 คะแนนนะครับก็จะได้ถอนนะก็ประมาณนี้ อันนี้นี่ยอดโดยรวมที่ผมถอนนะครับ ประมาณ 1,410 บาทนะครับก็ตามนี้เลยก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยมี 60,000 คะแนนแล้วคิดเป็นเงินเนี่ยก็ ประมาณ10 24 บาทประมาณนี้ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับมีอ่านนิยายนะซึ่งผมกดอ่านไปแล้วนะครับ การหาคะแนนนะครับอันนี้เนี่ยผมจะใช้ auto click ก็คือตัวนี้นะครับก็คือคลิกผู้ช่วยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยนะในการเลื่อนนะครับเลื่อนอ่าน มันก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะได้ 1,000 คะแนนนะครับสูงสุดต่อวันนะครับคิดเป็นเงินก็คือ 40 สตางค์นะครับก็ตามนี้ แต่ถ้าเรามันเลื่อนไปถึงข้างล่างสุดเนี่ยเราสามารถกลับมาบทที่ 1 ได้ เราคลิก 2 ครั้งเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนมาบทที่ 1 เพื่อให้มันเลื่อนไปใหม่นะครับ ก็ตามนี้เลย ในส่วนของอีกอันนึงก็จะเป็นการรับกล่องนะครับ ก็คือ 3 ชั่วโมงรับ 1 ครั้ง มีกดรับทุกชั่วโมงนะครับ ก็ตามนี้เลย มันจะได้คะแนนเรื่อยๆนะครับ มีหมุนวงล้อนะ อันนี้เนี่ยผมรอหมุนช่วง 11 นาฬิกานะครับ เนี่ยมันก็เลย 27 นาที มันจะมีให้หมุนอีกรอบหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งนะครับ ถ้าเราหาคะแนนได้วันละ 7,500 คะแนนขึ้นไปเนี่ย เราก็ได้วันละ 3 บาท ประมาณ 50 วันเนี่ยเราก็ได้ถอนนะครับ เพราะว่ามันถอนขั้นต่ำที่ 150 บาทนะ ก็ตามนี้ ผมว่า Cashzine App เนี่ยหาคะแนนได้วันละ 3 บาทก็ถือว่าโอเคนะ อีกอันหนึงก็จะเป็น CocoBot นะครับ ก็ได้วันละ 3 บาทกว่าเหมือนกัน อันนั้นเนี่ยผมก็เล่นเรื่อยๆนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จ่ายปกติดีนะครับ ในส่วนของ Cashzine App นะครับ เล่นมาก็ 2 ปีกว่าแล้วนะครับสำหรับแอปนี้ ก็ยังจ่ายค่อนข้างดี ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อน 1 คนเนี่ยผมก็จะรับ 7,500 คะแนนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้เฉพาะ quest มันมี 3 quest นะครับ quest แรกถ้าเพื่อนๆทำอ่านข่าวครบ 3 วันเนี่ยผมก็จะได้ 10,000 เพิ่มนะครับ หรือว่าอ่านครบ 7 วันเนี่ยผมก็จะได้คะแนนเพิ่ม 12,500 ส่วนเพื่อนๆเนี่ยอ่าน 3 วันติดได้ 2,000 คะแนน แล้วก็ 7 วันรับ 5,000 คะแนนก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะได้ quest แรกนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ